ตามรอยอภิธัมมัตถสังคหะ ตามแนวพุทธธรรมสำหรับการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อทำความรู้จักชีวิตตามหลักอภิธรรม เกื้อกูลแก่การศึกษาพุทธธรรมเชิงลึกและการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยวัดญาณเวศกวัน ร่วมกับอภิธรรมมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร
ข้อแรกส่วนใหญ่โยมตอบว่าถูก ตอบถูกเยอะ ปุถุชนทำกรรมโดยมีสติย่อมเป็นกุศลแน่ ถูกไหม ถูกโอเคอันนี้ไม่น่ามีปัญหา ปุถุชนทำกรรมโดยไม่มีสติเป็นอกุศลแน่ ถูกโยมส่วนใหญ่ตอบถูกนะก็ใช่ใช่ไหมคือสติมันเป็นเจตสิกที่มีแน่ๆในจิตที่เป็นกุศลทุกดวง นะฮะ กรรมที่นำไปเกิดคือกรรมที่ทำเมื่อใกล้ตายเท่านั้นคืออาสันนกรรมเท่านั้น ไม่ใช่อ่ะครุกรรมแน่นอนมาก่อนแน่ถ้าเกิดใครทำครุกรรมไว้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจว่า ใกล้ตายต้องทำกรรมดีๆไว้จะได้ไปเกิดดีไอ้พูดอย่างเงี้ยถูกไม่ผิด แต่ว่ามันไม่ได้ว่าทำดีใกล้ตายแล้วจะไปดีแน่ใช่ไหม ถ้าเกิดทำครุกรรมแย่ๆไว้อ่ะ อาสันนกรรมก็ไม่พอที่จะแก้ไขได้ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้ไปพูดคราวหน้าอีกทีหนึ่งเรื่อง มรณะกับปฏิสนธิ นะฮะการตายการเกิด เพราะฉะนั้นคำตอบข้อ3ก็คือกรรมที่นำไปเกิดคือกรรมเมื่อใกล้ตายเท่านั้นตอบว่า ไม่ถูก นะฮะโยมส่วนใหญ่ตอบไม่ถูกโอเค คนที่ทำ ดีบ่อยๆย่อมไปสวรรค์แน่นี่พูดเหมือนในมหากรรมวิภังคสูตรเลย ถ้าบอกว่าแน่ๆผิด ถ้าคนทำดีบ่อยๆไปสวรรค์เป็นไปได้อย่างนี้ถูกแต่ถ้าบอกว่าแน่ๆไม่แน่ เพราะทำดีๆบ่อยๆอาจจะมีชั่วบ้างและชั่วหนักๆก็ได้ หรืออาจจะมีชั่วในอดีตชาติก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าตอบว่าแน่นอน ผิดโยมส่วนใหญ่ตอบสรุปไม่ได้ ก็ ถ้าโยมหมายถึงว่า สรุปไม่ได้ว่าจะไปสวรรค์แน่หรือเปล่าถูก แต่ถ้าพูดว่าไปสวรรค์แน่ๆเนี่ยจริงๆมันสรุปได้ว่าประโยคนี้ไม่ถูกถัดไปคนที่ทำชั่วเสมอย่อมไปนรกแน่ๆก็ทำนองเดียวกันนะฮะสองอันเนี้ยก็ถ้าถูกก็ถูกด้วยกันผิดก็ผิดด้วยกันถ้าตอบว่าไม่แน่ก็คงจะตอบว่าไม่แน่ด้วยกันนะ เป็นอันเข้าใจนะโยมนะ ถัดไป คนที่เกิดมามีโรคมากเพราะเคยเบียดเบียนสัตว์ อันนี้เป็นไปได้อันนี้โดยจุลกรรมวิภังคสูตรว่างี้ใช่ไหมย่อมมีปฏิสนธิจิตเป็นอกุศลวิบาก ไม่ใช่ คนที่เกิดมาถ้าเกิดเป็นคนซะแล้วเนี่ยนะเป็นกุศลวิบากแน่ที่เกิดเป็นคนน่ะนะฮะเพียงแต่ว่าเขาเคยทำอกุศลไว้อย่างเนี้ย มันก็เลยมาเบียดเบียน ทำให้เกิดเป็นคนด้วยกุศลวิบากก็จริง แต่เป็นคนที่มีโรคมาก ไอ้กรรมที่ส่งผลให้เกิดเป็นคนน่ะคือกุศล แต่ไอ้อกุศลอย่างเนี้ยมันมาเบียดเบียน ทำให้เป็นคนที่มีโรคมาก เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า ไม่ถูกตรงว่าปฏิสนธิด้วยอกุศลเนี่ยไม่ถูก ไหนดูหน่อยว่าโยมส่วนใหญ่ตอบว่าไง คนที่เกิดมามีโรคโอ้โยมส่วนใหญ่ตอบว่าถูกอ่ะ จริงๆต้องตอบว่าไม่ถูกนะ เหตุผลก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่า คำว่าปฏิสนธิเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยยังไงปฏิสนธิต้องเป็นกุศลแน่ คนบ้าใบ้เกิดเพราะผลของอกุศล ก็อีกนั่นแหละนะฮะ เกิดเป็นคนเนี่ย เกิดเพราะกุศล เพียงแต่เป็นกุศลแบบไหนล่ะเป็นกุศลที่ ทำไม่ประกอบด้วยปัญญาเจตนาไม่บริบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ก็เลยเกิดเป็นคนแต่ไม่บริบูรณ์อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบคือ ไม่ถูกสองข้อนี้โยมจะเทรนเดียวกันเป๊ะเลยเห็นไหมกราฟพอกัน ใครเข้าใจข้อนี้ยังไงก็จะเข้าใจข้อถัดมาอย่างนั้นงั้นก็แก้ไขให้ถูกต้องถัดมา ทวิเหตุกะบุคคลทำความดีไม่ได้ไม่มีทางบรรลุธรรม ไม่มีทางบรรลุธรรมในชาตินี้ ถูก แต่ว่า ทำความดีไม่ได้นี่ผิดอย่างรุนแรงเลย โยมส่วนใหญ่ตอบว่าผิด ซึ่งถูก โอเคถูกต้องถูกต้อง อโหสิกรรม คือการทำพิธีเพื่อให้กรรมไม่ส่งผล นี้ผิดอย่าง ไม่ต้อง กังวลใจผิดแน่นอนอโหสิกรรมคือกรรมไม่ให้ผลนะไม่พูดซ้ำอธิบายไปแล้วซึ่งอันนี้โยมส่วนใหญ่ตอบว่าไม่ถูกถูกต้อง สุดท้าย ท่านทำแบบทดสอบนี้ด้วยจิตเป็นกุศลหรือเปล่าล่ะ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะโยมนะตอบตัวเองก็แล้วกันว่าขณะที่ทำใจท่านเป็นยังไงอย่าลืมว่า กุศลอกุศลไม่ได้วัดที่ผล ดูที่เจตนาขณะที่ทำแล้วก็ไม่ได้วัดเรื่องทำด้วยความสุขหรือทุกข์ด้วยนะ การเกิดเป็นติเหตุกะ ดียังไง ต้องทำยังไงจึงจะเกิดเป็นติเหตุกะ ตอบก่อนว่า เกิดเป็นติเหตุกะดียังไงก็ตอบว่าดีตรงที่ มีต้นทุนมาดี มีสภาพจิตที่พร้อมปฏิสนธิประกอบด้วยปัญญาทำให้สามารถเจริญกุศลได้เต็มที่จนสามารถเจริญมรรค ออกจากวัฏสงสารได้นะหรือเจริญฌาน ขั้นสูงทำให้จิตมีคุณภาพดีได้แล้วทำยังไงจึงจะเกิดเป็นติเหตุกะ 80% ของคำตอบที่อาตมาอ่านตอบว่า ต้องทำกุศลที่ประกอบด้วยเหตุ3คืออโลภะอโทสะอโมหะ ถูกครึ่งเดียว คือถ้าเป็นกุศลน่ะมันมีอโลภะอโทสะแน่อยู่แล้ว ถ้ามีปัญญาด้วยก็ดีถูกแต่ยังไม่พอต้องประกอบด้วยเจตนาครบ3การด้วย ต้องมีเจตนาครบบริบูรณ์ทั้ง3การประกอบด้วยปัญญานี่คือ keyword หลักๆส่วนใหญ่จะไม่ได้พูดเรื่องเจตนา3การ ก็คือภาพนี้นะฮะที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะ คราวนี้คำตอบที่น่าสงสัยหรือน่ากังวลเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง เช่นโยมบางท่านตอบว่า ติเหตุกะดียังไง ดีที่จะได้เป็นผู้มีปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท อันนี้เนี่ย ฟังดูเหมือนในว่า ถ้าเกิดมาไม่ใช่ติเหตุกะก็จะประมาท ถ้าเกิดมาติเหตุกะก็จะไม่ประมาท คงพูดอย่างนี้ไม่ได้ นะเพราะจะประมาทไม่ประมาทมันเป็นกรรมใหม่ ที่จะทำถูกไหมต่อให้คุณปฏิสนธิด้วยติเหตุกะมีปัญญามาดีก็จริงแต่คุณประมาท ไม่ทำกุศลก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปสรุปว่าติเหตุกะจะทำให้ไม่ประมาทอย่างนี้เนี่ย น่าจะพูดเกินเลยไป จะเป็นผู้มีปัญญาได้ชาติภพใหม่ต้องหมั่นเจริญสติในชาตินี้แม้ขณะสิ้นลมก็มีสติ การพูดว่ามีสติคงไม่เพียงพอที่จะเป็นปัจจัยยืนยันว่าจะปฏิสนธิเป็นติเหตุกะนะ ติเหตุกะบุคคลปฏิสนธิจิตมีปัญญาเจตสิกร่วมอันนี้ถูกจึงสามารถอบรมปัญญาจน บรรลุฌาน บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ตามสมควรแก่เหตุข้อความสีเขียวสีน้ำเงินตรงนี้ถูกหมดแต่พอพูดถึงเหตุว่าทำยังไงก็จะจบแบบเนี้ย คือมีอโลภะอโทสะอโมหะ อันนี้อาตมายกมาเป็นตัวอย่างนะมีทำนองนี้อีกมากมายทีเดียว อีกท่านบอกว่าต้องหมั่นเจริญกุศลทำบุญกิริยาวัตถุก็โอเคละที่เป็นกุศลแต่พูดแค่นี้คงไม่เพียงพอที่จะยืนยันว่าจะเกิดเป็นติเหตุกะโยมบอกว่าโดยกุศลนั้นต้องเป็นกุศลที่ประกอบด้วยเหตุ3ก็ถูกครึ่งหนึ่งอย่างว่านะอันเป็นเหตุให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดคือไม่มีขันธ์ห้า อันนี้เหมือนพูดข้ามขั้นไปนะคือถ้าถึงขั้นไม่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไอ้นี่ไม่เรียกว่าทำเพื่อเป็นปัจจัยไปติเหตุกะไอ้นี่คือปลายทางเลยคือบรรลุเลย คือในแง่ปฏิบัติมันใช่ควรทำสิ่งนี้แต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามนี้เท่านั้นเองติเหตุกะทำให้ไม่ไปเกิดในอบายภูมิ ต้องทำจุติจิตที่ประกอบด้วยปัญญา อันนี้ไปไกลเลยโยม อันแรกก็คือ ติเหตุกะไม่ใช่เรื่องไม่ไปอบาย ติเหตุกะมันเป็นเรื่องว่าไปสุคติแน่และต้องเป็นสุคติชนิดดีเลิศด้วย ไม่ใช่สุคติธรรมดาธรรมดาเพราะฉะนั้นเรื่องอบายภูมินี่คนละประเด็นละ นะฮะ ส่วนจุติจิตประกอบด้วยปัญญานี่เดี๋ยวคราวหน้าจะต้องมาพูดกันใหม่ให้ชัดว่ามันไม่ใช่เรื่องปัญญาในจุติจิต นะจุติจิตมันเป็นสักว่าเพียงภวังคจิตดวงสุดท้ายเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น เดี๋ยวตรงนี้ขอทำความเข้าใจกันใหม่อีกทีในเสาร์หน้านะโยมนะ อีกท่านหนึ่งบอกว่ามีมหากุศลจิตไม่มีมหาวิบากโดยทำให้เกิดความดับแห่งกรรม และปฏิปทาอันเป็นเครื่องดับแห่งกรรม อันนี้ก็ไปคนละประเด็นไอ้เรื่องดับแห่งกรรมนี่เป็นเรื่องของบรรลุธรรมนะอันนี้กำลังพูดถึงว่าถ้าต้องเกิดอีกก็เกิดเป็นติเหตุกะ ซึ่งทั้งหมดนี้พูดย้ำอีกทีหนึ่งว่าการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อไปเกิดเป็นติเหตุกะบุคคลนะ เป้าหมายในการปฏิบัติในทางพุทธศาสนาคือนิพพานคือบรรลุธรรมคือเป็นพระอรหันต์ แต่ในระหว่างทางที่ยังไม่บรรลุธรรมเนี่ย เราก็ควรสร้างเหตุปัจจัยให้เราเป็นติเหตุกะบุคคลเท่านั้นเอง ถ้าท่านไปเยี่ยมญาติที่ป่วยหนักเพราะถูกรถชนและมีความคิดว่า โหบุญกรรมไม่มีจริงหรอก เรานี่นะทำบุญกุศลให้ทาน นะสร้างวัดสร้างวาทำกุศลฟังธรรมเยอะแยะ ยังต้องมาล้มป่วยเพราะอุบัติเหตุอยู่ดีๆรถก็มาชนเราเนี่ยเราไม่ได้ทำซะหน่อย ทำกุศลกรรมแต่ได้รับ วิบากแบบนี้เนี่ยบุญกรรมไม่มีจริงหรอก เราจะเข้าใจยังไง 90% โทษกรรมเก่าหมด เป็นเพราะกรรมเก่า ชาติที่แล้ว มีอกุศลกรรมทำไว้ไง เลยชาตินี้ถูกรถชนไง กรรมดีที่ทำมันยังไม่ส่งผล ไม่ใช่กรรมที่ทำในชาติปัจจุบันเท่านั้นมันมีกรรมชาติก่อนมาด้วยไงเลยถูกชนไง ชาติก่อนอาจจะเคยขับรถไปชนคนอื่นมาไงชาตินี้เลยถูกชนไง ผลของกรรมในอดีตไงไม่ใช่บุญกุศลที่ทำในปัจจุบันเลยถูกชนไง ทั้งหมดเนี่ยไม่ผิดนะ แต่ส่อไปในทางว่า โยนให้กรรมอดีตชาติหมด ไม่เห็นพูดถึงปัจจุบันบ้างเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ผิดนะ แต่เอามารีมายโยมว่า ระวังนะ บางทีเนี่ยเราจะไปเผลอโยนให้กรรมเก่าหมด บางทีไอ้การที่ถูกรถชนเนี่ยมันก็เป็นกรรมชาตินี้ด้วยนะ คือต้องพูดให้ชัดว่า กุศลกรรมที่ทำประจำน่ะทำอะไรอ่ะ ถ้ากุศลกรรมที่ทำประจำคือให้ทานถวายสังฆทานใส่บาตร มันก็เป็นกุศล แต่เหตุกับผลมันลงล็อกกันหรือเปล่า ใส่บาตรถูกรถชน มันยังไงอ่ะ มันอธิบายยังไง ใส่บาตรจิตใจดีเป็นกุศลก็เลยขับรถมีสติอย่างเงี้ยยังพอเข้าเขา แต่เราใส่บาตรแต่เราไม่ไปศึกษาเรื่องกฎจราจรให้ดี ตั้งใจขับรถดีเจตนาดีแต่ไม่รู้กฎจราจร ก็เลยไปทะเลอะทะล่าทำให้ถูกชนอ้าว ก็ถูกตามหลักกรรมแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย ผิดหลักกรรมตรงไหนล่ะ เพราะฉะนั้นการถูกรถชนเนี่ย มันก็เป็นผลของกรรมที่ทำในชาตินั้นด้วย อาจจะเป็นเพราะอดีตกรรมอย่างที่ว่ามาก็ได้ไม่ใช่ว่าผิด แต่อย่าไปลืมกรรมปัจจุบัน แล้วถ้าเราอยากจะไม่ถูกรถชนเราก็ต้องแก้กรรมปัจจุบันด้วย ก็คือต้องไปศึกษากฎจราจรให้ดีไปฝึกขับรถให้ดีไอ้จะทำบุญทำทานด้วยก็ทำอ่ะก็ใช่แต่มันก็เป็นเหตุโดยอ้อม แต่เหตุโดยตรงของการประสบอุบัติเหตุมันอาจจะมีเหตุโดยตรงที่เขาไม่ทันรู้ เลยไม่แก้ แล้วไปโทษแต่กรรมเก่า หรือไปแก้เฉพาะเนี่ยใส่บาตรอยู่นั่นแหละใส่บาตรอยู่นั่นแหละถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์อยู่นั่นแหละ แต่ไม่ไปศึกษาไม่ไปฝึกขับรถให้ดีอ่ะ ก็ยังถูกชนอีกเรื่อยๆก็ได้นะ ย้ำอีกทีว่าที่ตอบมานี่นำมาแสดงให้ดูว่าส่วนใหญ่ตอบอย่างเงี้ยไม่ผิด แต่ว่ามันส่อไปในทางว่าจะไปโยนให้กรรมเก่าหมดแล้วอาจจะเผลอลืมแก้กรรมปัจจุบันที่ทำได้ มีบางท่านบอกว่าเรื่องบุญกรรมไม่มีจริงนะไม่จริงหรอกการถูกรถชนนั้นเป็นวิบากที่เกิดจากอกุศลกรรมตรงนี้ถูก ที่กระทำในชาตินี้หรือชาติก่อนก็ได้ ท่านนี้มาครอบคลุมดีนะฮะหรืออย่างน้อยก็อาจจะเกิดจากความประมาทในการใช้รถใช้ถนนถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ยมันมีกรรมในชาติปัจจุบันน่ะที่เราแก้ได้เราจะได้ลงมือแก้ในส่วนนี้นะการเกิดอุบัติเหตุอาจมีผลมาจากความประมาทของตนเองหรือผู้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออาจเป็นการประมาทร่วมนี่ก็ตอบดีชอบคำว่าอาจมีผลมาจาก คือการศึกษาเรื่องกรรมเนี่ย เราพูดเหตุปัจจัยได้แต่เราพูดเจาะจงลงไปไม่ได้หรอกว่าที่คุณถูกชนเนี่ยเป็นเพราะอดีตชาติคุณเคยไปขับรถชนเขา อันนี้มันพูดแบบ เจาะจงเกินไป เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่แน่ไหมมันการันตีไม่ได้อะแล้วเราไม่มีความรู้ไม่มีปัญญาพอที่จะไปรู้หรอกว่า วิบากนี้ของบุคคลนี้เกิดเพราะกรรมนี้ของคนนี้อะไรเงี้ยนะ หรืออาจจะได้ก็ไม่รู้นะบางคนก็อาจจะ มีจิตระลึกรู้ได้อันนั้นก็เป็นญาณวิเศษของบุคคลเฉพาะกรณีไปก็แล้วกันแต่ว่าโดยจุดมุ่งหมายการฝึกในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะไปรู้อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็พูดได้ว่ามันอาจจะเป็นเพราะแล้วเราก็ค่อยๆไปศึกษาว่าจริงไหมล่ะเราประมาทหรือเปล่าเรารู้กฎจราจรถ้วนทั่วหรือยังเราอะไรแล้วเราก็ไปแก้ตรงนั้นนะนี่คือเราพิจารณาตามหลักอริยสัจ นะเห็นปัญหาหาสาเหตุให้ชัดอย่าไปโยนอย่าไปโทษสาเหตุคือกรรมเก่าเทวดาหรือความบังเอิญไปซะทั้งหมด ถ้าเราโทษกรรมเก่าหมดนี่เราจะเข้าข่าย ลัทธิมิจฉาทิฏฐิเอาได้นะคือลืมไปว่ามันมีเหตุปัจจัยในส่วนที่เราเกี่ยวข้องและจัดการได้ด้วย บางท่านก็ ไปอีกทางหนึ่งเลยนะบอกว่าที่ถูกเฉี่ยวถูกชนนั้นเป็นกรรมมาจากเคยเป็นคนพาลเกะกะเกเรมักรังแกสาปแช่งผู้อื่นอยู่เสมอ อันนี้มาแนวสแกนกรรมแล้วนะ คือไปตอบเผงงั้นเลยเนี่ย ก็อันตรายอยู่นะ ใครไปตอบเพงอย่างนี้ก็ไม่ไปตามหลักพุทธธรรมอีกนะเพราะเรารู้ได้ไงล่ะว่ากรรมนี้เพราะอันนี้แน่นะ มันก็ไม่แน่นะ แล้วพอใครมาแนวสแกนกรรมจะไปในทางแก้กรรมต่อก็คือ เชิญชวนให้หมั่นพูดจาไพเราะกับคนอื่น ส่วนคนที่เป็นโรคนั้นเนี่ยเป็นเพราะเคยทารุณกรรมไว้เพราะฉะนั้นไปบริจาคเลือดซะไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะ อย่างเงี้ย มันเป็นการแก้กรรมแบบ ไม่ตรงเหตุอะ เอาพูดตรงๆนะก็คือว่า เป็นโรคเนี่ยถ้าว่าตรงๆตามหลักอริยสัจอะ ต้องหาเหตุของโรคนะ ว่าเหตุของโรคเกิดจากอะไร นะเช่นว่าเกิดจากสูบบุหรี่ จะแก้เหตุต้องทำไงต้องลดเหล้าลดบุหรี่ ไม่ใช่ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ คือทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เป็นกุศลกรรมไหมใช่ แต่คือเหตุปัจจัยโดยตรงที่จะทำให้โรคหายหรือเปล่า ไม่ใช่ แต่ควรทำกุศลหรือเปล่า ควร แต่อย่าไปเหมาอย่าไปแก้กรรมแบบนี้หมด ไม่งั้นเนี่ยสอบไม่ได้ สอบตก ไปแก้กรรมสิลูกไป ถวายน้ำแดงบ้างไป ไหว้เจ้าบ้างไปมันก็เป็นกุศลนะอาจจะเป็นกุศลนะอาจจะนะแต่มันไม่ตรงเหตุอ่ะ ชาวพุทธเราบางทีพลาดแบบนี้คือเราทำกุศล แต่ไม่ตรงเหตุ แล้วเราก็ไปโทษว่าทำไมทำกุศลแล้วไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการ ก็ทำไม่ตรงเหตุอ่ะ อย่างนี้นะ หลักเหตุและผลที่เราพูดทั้งหมดเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทอย่าให้มาพังทลายล้มคลืนเพราะการเรียนเรื่องกรรมนะ คือความเป็นเหตุปัจจัยของสิ่งทั้งหลายมันคือความจริง ของโลกอย่างนั้นการจะสอบผ่านมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรนั่นคือความจริง ไม่ใช่ตอนเรียนอิทัปปัจจยตาเข้าใจจริงอ่ะทุกอย่างเป็นเหตุปัจจัยพอมาเรียนเรื่องกรรมเสร็จปุ๊บกลายเป็นลัทธิกรรมเก่าไปเฉยเลย นะแล้วก็แก้กรรมกันแบบไม่ตรงเหตุไม่ตรงผลอย่างเงี้ยต้องระวังนะโยมนะ ท่านไหนก็ตามที่อาตมายกมาเป็นตัวอย่างนี่อย่าได้รู้สึก กังวลใจนะโยม โยมมีเพื่อนเยอะ ไม่ได้มีโยมคนเดียวล่ะ แล้วมนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกก็เข้าใจอย่างนี้แหละ แล้วเรามาเรียนธรรมะก็เพื่อจะแก้ความเข้าใจเหล่านี้แหละ เห็นว่าเราคิดผิดเห็นว่าเราเป็นอกุศล เป็นเรื่องดีโยม เป็นเรื่องดีที่เห็น นะ แล้วอย่าไปโทษคนตั้งคำถามนะโยม นะอย่าไปโทษว่าโอ้ตั้งคำถามทำให้เราเข้าใจผิดไขว้เขวอะไรเงี้ยนะอาตมาเพียงแต่ทำให้โยมรู้ตัวว่าโยมกำลังไขว้เขว ต่อไป จากกรรมสูตรเนี่ยอันนี้พูดไปแล้วนะเฉลยไปแล้วนะว่าจักษุอันเกิดก็คือวิบากใช่ไหมนามรูป ที่เกิดในปัจจุบันเป็นผลจากกรรมเก่า เพราะฉะนั้น โยมตอบมาแนวปฏิจจสมุปบาทเนี่ยถูกแน่ก็คืออย่างที่อาตมาพูดนะไม่พูดซ้ำเอารูปมาให้ดูด้วยนามรูปสลายตนะเนี่ย เป็นวิบาก ของกรรมเก่า ส่งผลมา แล้วก็เป็นปัจจัยที่จะรับกระทบอารมณ์ในปัจจุบันให้เกิดผัสสะเกิดเวทนา และเป็นปัจจัยส่งต่อให้ปรุงแต่งทำกรรมใหม่ต่อไปอย่างไร สิ่งที่ โยมตอบมาแล้วเอามาให้ดูเผื่อจะแก้ความเข้าใจ ที่ไม่ชัดบางจุด เช่นโยมบอกว่า จักษุเป็นหนึ่งในสลายตนะที่รับกระทบของรูปอันนี้ถูก ประกอบกับ อวิชชาสังขารอันเนี้ยอาตมาไม่แน่ใจว่าคำว่าประกอบกับโยมหมายถึงอะไร ถ้าให้รูปมันไปประกอบกับอวิชชาเนี่ยว่าโดยสภาวะธรรมแล้วมันคงไม่ใช่อะแต่ว่ารูปเนี่ยมันเกิดจากอวิชชาสังขาร ที่ปรุงแต่งในอดีตมาทำให้เกิดผัสสะเวทนาคำว่าต่อไปเนี่ยก็กังวลว่าจริงๆผัสสะเวทนาเนี่ยมันเกิดร่วมอยู่ในขณะเดียวกันกับการกระทบนั่นแหละ อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ กรรมเก่าคือกรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่งสำเร็จไปแล้วในอดีตโดยมีการกระทบกันของรูปทวารทั้ง6เกิดขึ้นก่อนแล้วจึงเกิดเวทนาตามมา อันเนี้ยเลยกังวลว่าเดี๋ยวจะไปมองเป็นตอนๆท่อนๆแยกช่วงเวลาไม่สอดคล้องคือไปแยก ผัสสะเวทนาไปตัดตรงนี้ พอไปตัดตรงนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า กระทบทีนึงก่อน แล้วก็เกิดเวทนาทีนึงแล้วก็ไป ทำกรรมอีกทีนึงจริงๆเวทนามันเกิดตรงนี้แล้วด้วยแหละรายละเอียดเล็กน้อยเอามาชี้แจงเพิ่มเติม คือคำถามว่ามันรู้สึกตัวรู้รูปนามเสมอเรื่องความหิวอารมณ์นั่นแหละก็อย่างที่โยมตอบมาก็ส่วนใหญ่ก็ไปในทางถูกหมดก็คือรู้ตัวเจตนารู้ตัวความอยาก รู้ตัวปรุงแต่งเบื้องหลังของการกระทำกรรมต่างๆของเราในชีวิตนะฮะส่วนใหญ่ที่โยมตอบมาก็ถูกทั้งหมดรู้ตัวอารมณ์รู้ไตรลักษณ์รู้ความอยากคือความปรารถนาในรูปนาม ในอารมณ์กามคุณต่างๆอะไรเงี้ยนะโยมตอบมาแนวนี้ก็ได้หมดละยิ่งถ้าใครไปลองปฏิบัติสังเกตดูในชีวิตนะก็จะเห็นรายละเอียดหรือมีตัวอย่าง ตอบมาเยอะแยะเลยนะอันนี้ก็โมทนา มีบางท่านที่ มองว่าการเห็นรูปนามตัณหานั้นเป็นอุปสรรค ทำให้ไม่เกิดความรู้แจ้ง อันนี้อาตมาเลย เอามาพูดคุยอภิปรายเล็กน้อยว่า อย่าไปมองว่าการเห็นพวกนี้เป็นอุปสรรคเลย นะฮะคือการเห็นพวกนี้แหละคือเครื่องมือในการรู้แจ้ง คือตัวตัณหาน่ะเป็นอุปสรรคใช่แต่การเห็นตัณหาน่ะไม่ใช่อุปสรรค ส่วนการปฏิบัติในสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นช่วงหยุดสงกรานต์ด้วย ประมาณสัก 40-50% มาในทาง อภิปรายถึงวิบากอันตนได้รับว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นต้องประสบพบเจออารมณ์อันไม่เกื้อต่อการเจริญกุศลเลยนะต้องพบปะญาติพี่น้องเยอะเดินทางเยอะต้องเจออากาศร้อนอันนั้นเป็นวิบากที่โยมได้รับนะโยมนะถึงแม้ได้รับวิบากอย่างไรก็ยังเป็นโอกาสในการเจริญกุศลทั้งสิ้นอย่าเอาวิบากมาเป็นเหตุว่าวิบากไม่ดีแล้วจะต้องทำกุศลไม่ดีด้วยไม่ได้ไม่ได้โยมนี่ผิดหลักเลยทีเดียวต่อให้เจอวิบากยังไงก็ยังเป็นโอกาสเจริญกุศลนะโยมนะ มีสติรู้ตัวมากขึ้นแล้วก็เห็นว่ามีการหลงมากกว่ารู้ก็โอเคนะรู้ว่าหลงก็ดีแล้วล่ะรู้ว่าหลงบ่อยๆก็อย่างที่ หนังสือประทีปส่องธรรมว่านั่นแหละนะฝึก มีสติมีสมาธิเบื้องต้นด้วยการรู้ว่าหลงน่ะก็ดีเหมือนกัน เนี่ยสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดนะโยมนะก็เลยปฏิบัติยากหน่อยไม่ว่ากันแล้วก็เห็นว่า มีวัวดำมากกว่าวัวขาวนี่ก็ดีโยมเห็นว่าเราทำอกุศล ไม่ได้บอกว่าทำอกุศลแล้วดีนะแต่เห็นอกุศลน่ะดีนะเห็นแล้วมันจะไปทอนกำลังอกุศลได้เอง สังเกตและมีสติในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะดูจิตและเจตสิกก็คือความรู้สึกที่ประกอบในใจนะโยมยกตัวอย่างเรื่อง กระแสข้าวเหนียวมะม่วงพอได้ข่าวปุ๊บก็เกิดความอยากกินเนี่ยเห็นความอยากนี่แหละเห็นความหิวอารมณ์อยากจะได้เสพอารมณ์ข้าวเหนียวมะม่วงพูดดึกๆนี่ก็ไม่รู้ใครจะหิวหรือเปล่านะถ้าใครหิวก็ สังเกตรู้อาการ มันมีหิวสองแบบนะมันมีหิวทางกายจริงๆกับหิวกิเลส จริงๆไม่ได้หิวหรอกแต่อยากจะกินอันนี้ชัดนะเป็นความหิวอารมณ์ เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้ก็อยากชวนทุกท่านฝึกต่อเนื่องต่อไปนะคือในชีวิตประจำวัน ฝึกให้ ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วถ้าเราฝึกแบบมันจะเสพคุ้นพอเรารู้ตัวปุ๊บมันก็จะมีสติมาได้ไว เราก็ชวนฝึกกันต่อไป โยมถามว่า ในการทำกิจต่างๆระหว่างวัน รู้สึกตัวเรื่อยๆเท่าที่จะนึกได้แต่บางทีก็ลืมก็ธรรมดาโยมแต่ก็พยายามฝึกบ่อยๆก็จะรู้ตัวบ่อยมากขึ้น คราวนี้ถ้าตอนไม่ลืมมีอกุศลมาเช่นหงุดหงิด การกำหนดรู้อกุศล ทำได้เร็วกว่ารู้กุศล อย่างนี้จะต้องแก้ยังไงหรือถูกหรือเปล่า ปกติแล้วอกุศลมันจะรู้ได้ชัดก็จริงก็เป็นไปได้คือเช่นเวลาโกรธเวลายั่วมันก็จะรู้ตัวเลยเพราะอารมณ์มันรุนแรงมันชัด ส่วนในเวลากุศลเนี่ยโดยตัวมันเองมันก็ มีสติอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รู้ตัวมันคือหมายถึงว่าสมมุติเรากำลังมีกุศลในการ ทำกับข้าวให้แม่ ขณะนั้นน่ะตัวสติมันรู้อาการหั่นผักมันก็หั่นด้วยความเป็นกุศลนั่นแหละ แต่มันไม่ได้รู้ว่ากำลังเป็นกุศล ก็โอเคก็ไม่เป็นไรมันก็ทำกุศลถูกไหมเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่วิปัสสนา มันรู้หั่นผักอยู่หรือรู้กำลังคิดวางแผนอยู่ มันก็คิดอย่างเป็นกุศลหั่นผักอย่างเป็นกุศลนะได้ แต่ตอนหงุดหงิดยั่วคนขับรถปาดหน้าตอนยั่วมีคนขับรถปาดหน้าเป็นอารมณ์ ตอนนั้นเป็นอกุศล แล้วมันยั่วมันชัด เสี้ยววินาทีถัดมามันเลยมีสติรู้ว่าเมื่อกี้ยั่ว รู้อกุศลอย่างเงี้ยอกุศลเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ ในการเจริญวิปัสสนาได้แต่ตอนเป็นกุศลเนี่ยตัวมันเป็นกุศลรู้อารมณ์อะไรบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ก็ว่าไปก็ได้ เหมือนอย่างเราเจริญสมถะก็ได้นะดูลมหายใจพุทโธพุทโธไปขณะนั้นมันก็มีพุทโธพุทโธเป็นอารมณ์ก็มีสติแต่มันไม่ได้มีสติรู้จิตที่เป็นกุศลแต่มันมีสติรู้พุทโธพุทโธ การปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิบริกรรมพุทโธพร้อมดูลมหายใจ พอมีอะไรมากระทบก็ไปรู้สิ่งนั้นพุทโธก็หายไป พอไปรู้เสร็จก็กลับมารู้ลมหายใจบริกรรมพุทโธใหม่ เป็นการดูบัญญัติสลับปรมัตถ์ไปไปมาๆแบบนี้ได้ไหม ได้ไหมคืออะไรได้ล่ะ ถ้าพูดว่าเป็นการเจริญกุศลได้ไหมได้ เป็นการฝึกจิตได้ไหมได้ เป็นการเจริญวิปัสสนาได้ไหมได้บ้างไม่ได้บ้าง เป็นการเจริญวิปัสสนาได้เต็มที่ไหมอย่างนี้ได้ไม่เต็มที่ เป็นการฝึกที่ดีไหมเป็นการฝึกเจริญกุศลที่ดีแต่เป็นการฝึกวิปัสสนาที่ได้น้อย จากที่เคยทำงานบ้าคลั่งแข่งกับเวลาในอดีต เปลี่ยนแปลงมาเป็นใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติแล้วนั่งเรียนธรรมะที่บ้าน โยมบอกว่าทั้งสองนั้นประมาทไม่ต่างกันเพราะจมอยู่ในอารมณ์ทั้งคู่ โยมพูดดี คือหมายถึงว่าต่อให้แต่ก่อนเนี่ยสมมุตินะเอาพูดให้สุดโต่งเลยก็คืออกุศลเต็มที่เลย คิดเครียดตลอดเลย กับต่อมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่สบายนั่งฟังธรรมะทั้งวัน แต่ถ้าหลงอารมณ์ จมอยู่ในอารมณ์ทั้งคู่ยินดีพอใจโอ้อยากฟังฟังแล้วมันเพลินเหลือเกินสนุกเหลือเกินอาจจะฟังด้วยอกุศลก็ได้นะ ใช่ไหมคนไปวัดนี่ไม่ได้แปลว่าทุกคนกุศลหมดนะ ไปวัดด้วยอกุศลก็ได้ฟังธรรมด้วยอกุศลก็ได้นะ หรือเป็นกุศลก็จริงแต่เป็นกุศลแบบไม่ได้เจริญวิปัสสนาก็หลงทั้งคู่ก็ได้นะคือหลงแบบในความหมายว่าไม่ได้วิปัสสนาทั้งคู่ก็ได้ อย่างนี้ก็น่าสนใจนะหรือจะพูดว่าประมาททั้งคู่คืออาจจะ อยู่กับธรรมชาติแต่อยู่อย่างไม่มีสติก็ได้นะ อยู่อย่างอกุศลก็ได้นะอย่างนี้ก็น่าสนใจนะ ต้องหมั่นพิจารณาตัวเองบ่อยๆโยมก็สรุปดี การฝึกสติให้ระลึกรู้ตนเองช่วยป้องกันตนเองไม่ให้ไปคบอกุศลได้เป็นช่วงๆโยมท่านนี้ก็สะท้อนมาดีนะเห็นด้วย มันอาจจะไม่ได้ทำให้เราละอกุศลได้หมดหรอก แต่มันจะรู้บ่อยๆก็ละได้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น วิปัสสนาในชีวิตทำให้เห็นอกุศลได้ชัดขึ้นพอเห็นบ่อยก็พลอยผลักไสไม่ชอบใจเกิดอกุศลซ้อนเข้าไปอีก คือการเห็นอกุศลเนี่ยดี เห็นแล้วมันเบาลงอ่ะดี แต่บางทีพอเห็นว่าเป็นอกุศลแล้วเราก็เลยหงุดหงิดที่เรามีอกุศลอันนี้ก็ต้องระวัง ผู้ปฏิบัติก็ต้องรู้ตัวว่าเราเกิดอกุศลซ้อนเข้าไป โยมที่สะท้อนมาเนี้ยดีที่เห็นนะฮะดีที่เห็น โยมถามว่าแล้วเมื่อเรารู้ว่าจิตเป็นอกุศลทำอย่างไรจะให้จิตปลอดโปร่งเป็นกุศล ก็ตอบเหมือนคล้ายเดิมว่า หนึ่งก็คือเจริญสมถะช่วยก็คือ ใจมันอยู่กับอะไรแล้วมันหม่นหมองก็ไปอยู่กับอย่างอื่น เช่นไปคิดเรื่องดีๆไปเจริญสมถะไปบริกรรมพุทโธนะหรือว่าไปฟังธรรมะ ที่เกื้อกูลให้ใจมันคิดไปในทางดีมันก็เป็นกุศลได้แต่มันไม่ได้แก้ปัญหานั้นโดยตรง ถ้าจะแก้ปัญหานั้นโดยตรงต้องพิจารณาปัญหานั้น ถ้าใจเรามีกำลังพอก็สู้ประจันบานเลยก็คือเอาปัญหานั้นมาดูชัดๆพิจารณาสภาวะธรรมที่เป็นอกุศลนั้นน่ะชัดๆแต่ถ้าใจมีกำลังไม่พอก็หลบเข้าถ้ำเจริญสมถะก่อนนะฮะจะไปฟังธรรมจะไปหาธรรมะที่เป็นคู่ปรับกันก็ว่ากันไป